สวัสดีค่ะ พบกับช่องทำกินทำขายง่ายๆกับยายอ้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาทำแพนเค้กค่ะ ไข่ไก่เบอร์สอง สองฟองนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ หรือสองขีดครึ่งค่ะ น้ำตาลทรายใส่ได้ตั้งแต่สองขีดครึ่งถึงสามขีดครึ่งเลยค่ะ เนย แปดสิบ กรัม ใช้ตัวนี้นะคะสำหรับทำครีมและแต่งหน้าเค้กค่ะ ตามใบไม้ทองนะคะ จากนั้นก็ตีเนยน้ำตาลและไข่ไก่สองฟองให้เข้ากันดีเลยนะคะ ให้ขาวๆเลยค่ะ เข้ากันดีแล้วนะคะ เราใส่ไข่ไก่เบอร์สองอีกสองฟองค่ะ แล้วก็จะตีให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้เนียนเลยนะคะ ตีจนเนียนแล้วเราก็จะเติมแป้งค่ะ ใช้แป้งตาว่าวนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ ห้าร้อย กรัมค่ะ ตามด้วยผงฟูค่ะ ครึ่งช้อนชา เกลือ ครึ่งช้อนชา นมคาร์เนชั่นนะคะ สี่ร้อยห้า มิลลิลิตร เป็นกระป๋องแบบนี้เลยนะคะ จะต้องมีรูปเค้กแบบนี้ด้วยนะคะ หนึ่งกระป๋องค่ะ เติมนมลงไปแล้วก็คนนะคะ ค่อยๆคนค่ะ ตีให้เข้ากันก่อนนะคะ แป้งหนืดเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราพักก่อนค่ะ แล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะ สิบ กรัม ใช้นมสดเมื่อสักครู่นี้ละลายก่อนค่ะ ใช้นมละลายก่อนเลยนะคะ ที่เหลือเราก็จะเอามาใส่ในแป้งให้หมดเลยค่ะ เพื่อที่จะตีง่ายขึ้นนะคะ ยายลืมเปิดไฟค่ะ ว่าแล้วทำไมมืด เปิดไฟก่อนค่ะ เบกกิ้งโซดานะคะ เราก็จะคนให้ละลายก่อนที่จะใส่ลงไปนะคะ เมื่อเทลงไปแล้วเราก็จะตีแบบนี้เลยค่ะ ตีไปเรื่อยๆนะคะ ให้เนื้อเนียนเลยค่ะ แล้วก็จะใส่กลิ่นวานิลาของวินเนอร์นะคะ สองช้อนชาค่ะ หรือใครจะใส่ช้อนชาเดียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ถ้าใครไม่ใช้นมสดคาร์เนชั่นนะคะ จะใช้เป็นโฟร์โมสต์ ไทยเดนมาร์ก หรือว่านมโรงเรียนก็ได้นะคะ สี่ร้อยมิลลิลิตร ค่ะ จะปรับเปลี่ยนได้ค่ะ ลองมาใส่กระทะเทฟลอนนะคะ ขนาด ห้า นิ้วค่ะ เตาของยายจะหรี่ไฟอ่อนมากไม่ได้นะคะ ก็เลยจะต้องใช้วิธียกกระทะหนีไฟตลอดค่ะ มาดูวิธีดูแป้งนะคะ ว่าแป้งสุกจะเป็นยังไง นี่นะคะ เราก็จะเห็นเป็น ฟองอากาศขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้ายังปิดอยู่ ก็ยังไม่สุกดีนะคะ นี่เริ่มไม่ปิดแล้วใช่ไหมคะ ก็คือจะสุกแล้ว เราก็จะกลับขอบๆก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ เราจะพลิกกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ จะเหลืองสวยแบบนี้แหละค่ะ เราจะวางไว้สักพักหนึ่งเพื่อให้ด้านหน้าสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ เดี๋ยวจะพลิกให้ดูนะคะ ตอนนี้จะพลิกง่าย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ จะเหลืองสวยค่ะ ได้สองชิ้นนะคะ เดี๋ยวจะมีทำอีกวิธีหนึ่งคือทำในเตา ขนมเบื้องนะคะ มาดูวิธีเก็บรักษากันก่อนเลยนะคะ วิธีเก็บคือใส่ถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ แล้วก็มัดปากให้แน่นแช่ช่องฟิตค่ะ อยู่ได้หลายวันค่ะ เตาที่เราใช้นะคะ เตาขนมเบื้องค่ะ เราจะอุดรูตรงกลางก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ไฟร้อนอยู่เฉพาะตรงกลางค่ะ นี่นะคะ เราก็เอาเตาแผ่นเตามาวางเลยค่ะ ครั้งที่แล้วทำเนยกรอบนะคะ ไม่ได้อุดกลางเตาค่ะ ก็จะร้อนแต่ตรงกลางนะคะ อันนี้เราอุดแล้ว จะใส่ขวดบีบแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวทำให้ดูเตานึงก่อน ให้ดูจนจบเลยนะคะ แล้วยายจะเร่งความเร็วให้ค่ะ ใส่ขวดบีบแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าข้นไป เราก็ใส่ถุงเลยค่ะ ถุงแล้วก็ตัดตูดแล้วบีบ เดี๋ยวจะมีให้ดูค่ะ ดูนี่ก่อนนะคะ ดูว่าขนมเราจะสุกแบบไหน ให้ดูเป็นฟองอากาศขึ้นมานะคะ คือขึ้นมาแล้วปิด ยังไม่สุกนะคะ ต้องขึ้นมาแล้ว ไม่ปิด คือเป็นรูๆอย่างนี้นะคะ เห็นใช่ไหมคะ เนี่ยเป็นรูแบบนี้ เราก็จะ พลิกกลับด้านนะคะ เนี่ยค่ะ แซะแล้วก็พลิกกลับด้านเลยค่ะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครคิดจะทำขายแนะนำให้ดูจนจบนะคะ เพราะว่าบางครั้งยายไม่มีเวลามาตอบค่ะ เนาะ ยายก็มีงานอย่างอื่นทำนะคะ ดูค่ะ ถ้าไม่เข้าใจจริงๆก็ถามได้ แต่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะบางครั้งยายก็ไม่ได้ว่าง มาตอบนะ แล้วเราก็จะตักใส่ถาดแบบนี้นะคะ ยายจะทำขายชิ้นละสองบาทนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวมาดูอีกแบบหนึ่ง แบบนี้ค่ะ ใส่ถุง แล้วก็ตัดที่ตูด บีบอย่างนี้เลยค่ะ บีบแบบนี้ก็ง่ายดีนะคะ แล้วก็ใส่ไส้ค่ะ เดี๋ยวจะมีวิธีทำให้ดูนะคะ เนี่ยบีบแบบนี้เลยค่ะ ตัดตูดถุงแล้วแต่เรานะคะ จะตัดใหญ่ตัดเล็ก ถ้ามันข้นไปก็ตัดใหญ่ได้ค่ะ มีไส้นะคะ อันนี้ ดูนะคะ ฟองอากาศ ถ้าขึ้นมาแล้วไม่ยุบ ไม่ปิดรู อย่างนี้ ใกล้สุกแล้วนะคะ ถ้าขอบขอบเริ่มแห้งด้วย แล้วก็ดูด้านข้างให้เหลืองๆ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ลองพลิกดูเลยนะคะ นี่ค่ะ เหลืองสวยนะคะ แถวบนยังไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พลิกได้แล้วค่ะ สุกอยู่แต่จะไม่ค่อยเหลืองมาก นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนราดนมกันค่ะ นี่นะคะ ราดแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ชิ้นละสองบาทนะคะ เราก็จะราดแบบนี้ได้ทั้งช็อกโกแลต แล้วก็สตรอเบอรี่ได้หมดนะคะ ราดแบบนี้เลย แล้วก็ชิ้นใหญ่นะคะ ยายขายอันละสิบบาทนะคะ ชิ้นใหญ่จะมีไส้แบบนี้ ใส่ได้ทั้งไส้ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ กล้วยหอมวานิลา ใส่ได้หมดนะคะ แล้วก็เอาอีกแผ่นหนึ่งมาประกบค่ะ นี่แบบนี้เลยนะคะ เท่านี้ก็ทำขายได้แล้วนะคะ ง่ายๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ยายอ้อยด้วยนะคะ ยายอ้อยจะมีคลิปมาลงอีกค่ะ คอยติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ